สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้สดใสร่าเริงแจ่มใสค่ะ เช้านี้นะคะ พี่แลมมี่ LadyBanna นะคะ ก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนี้ก็จะมีวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการกำจัดมดกำจัดแมลง พวกหนอน พวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะ ที่จะมากัดกินพืชของเรานะคะ ที่จะมาดูดน้ำเลี้ยงพืชของเราเนี่ยทำให้พืชของเราไม่สวยไม่งามวันนี้จะมีวิธีบอกง่ายๆค่ะ ติดตามรับชมได้เลย พืชของใครปลูกแล้วไม่งาม อาการแบบนี้เป็นกันไหมคะ เจอทั้งเพลี้ย เจอทั้งรากเน่าโคนเน่านะคะ แถมยังทำให้ใบของเขาไม่สวยนี่ ใบเหลืองอ๋อยเลย ถ้าเป็นแบบนี้กำจัดง่ายๆ รักษาง่ายๆ ด้วยวิธีนี้เลยค่ะ อยากให้พืชโตไว เขียวไว งามไวนะคะ ใช้สิ่งนี้เลยนี่ค่ะ เพียงแค่สิ่งเดียวค่ะ ง่ายๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือขี้เถ้าถ่าน ในขี้เถ้าถ่านเนี่ยก็คือจะปลอดสารปลอดโรคพืชโตไว เร่งดอกเร่งผลได้ดี แถมยังกำจัดพวกมด หนอน แมลง เพลี้ยไฟแดงได้เป็นอย่างดีค่ะ จะทำให้พืชของเราเขียวไวงามไวค่ะ ในขี้เถ้าถ่านนี้นะ เขาจะมีความเป็นด่างค่ะ นี่ เขาจะมีลักษณะก็คือสีขาวปนเทาค่ะ และมีความละเอียดสูงค่ะ ในขี้เถ้าถ่านเนี่ยเขาจะมีสารซิลิก้า คาร์บอน แคลเซียม โพแทสเซียม ที่มีประโยชน์ต่อพืช เพราะว่าเมื่อเราใช้กับพืชแล้วเนี่ย เขาจะป้องกันพวกมดหนอนแมลงได้ดีค่ะ ที่สำคัญนะนี่ สารซิลิก้าเนี่ยยังส่งผลทำให้ต้นไม้ของเรานี่โตไว เขียวไวได้ดีเลยค่ะ ส่วนมากที่พี่แรมจะใช้ก็คือเราจะนำไปรองก้นหลุมก่อนปลูก ไม่ว่าจะปลูกอะไรนะคะ เราสามารถนำขี้เถ้าถ่านเนี่ยไปรองก้นหลุมได้นะ ก่อนปลูกเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเป็นการปรับสภาพดิน ในขี้เถ้าถ่านเนี่ยเขาจะมีความเป็นด่างนะ ถ้าหากว่าดินเราเป็นกรดสูง เราก็นำไปปรับดินให้ดินเนี่ยมีสภาพดี แถมยังเป็นการป้องกันพวกพวกมด พวกหนอนในดิน พวกแมลงต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยไม่สามารถทำลายพืชของเราได้นะ เพราะว่าเขาจะช่วยในการป้องกันโรคพืชได้เป็นอย่างดี ป้องกันพวกเชื้อราก็ได้ค่ะ นอกจากเราจะนำมารองก้นหลุมก่อนปลูกแล้ว วิธีที่สองเราสามารถนำขี้เถ้าถ่านเนี่ยประมาณหนึ่งถ้วยต่อน้ำสามลิตรนะ นำไปแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วพอรุ่งเช้าขึ้นมาเราก็เอาน้ำใสๆเนี่ยไปทำการฉีดราดรดลงดินก็ได้ฉีดพ่นทางใบนะคะ ปลอดภัยจากพวกมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ และวิธีที่สามเราสามารถนำขี้เถ้าถ่านเนี่ยไปโรยกับใบพืชได้นะ อย่างเช่นพริกนะคะ หรือเนี่ยเราสามารถนำมาโรยในกระถางปลูกได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการป้องกันกำจัดพวกมด พวกหนอน พวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆ ที่จะมาเกาะกินพืช ดูดน้ำเลี้ยงจากพืชของเราทำให้พืชของเราไม่โตไม่สวยไม่งาม ไม่แตกดอกออกผล ไม่แตกกิ่งก้านสาขาเนี่ยเรียกได้ว่าขี้เถ้าถ่านเนี่ยมีประโยชน์ต่อพืชมากมายเลยนะคะ ในขี้เถ้าถ่านเนี่ยเขาจะมีความเป็นด่างสูง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดินใครเป็นกรดสูงเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีอาการเป็นโรคเน่าโคนเน่าได้ง่ายนะคะ เพราะว่าดินที่เราใช้ปลูกพืชเนี่ยเขาจะมีความเป็นกรดสูง เพราะฉะนั้นเราต้องนำขี้เถ้าถ่านเนี่ยมาปรับสภาพดินให้ดินของเราเนี่ยจากกรดเป็นด่างผสมกันแล้วดินของเราก็จะดีค่ะดินเป็นกรดเกินไปเนี่ยเขาจะส่งผลก็คือพวกจุลินทรีย์ต่างๆเขาจะรวมตัวกัน และเขาก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยเกิดอาการโรคเน่าโคนเน่าค่ะ เกิดปัญหาเชื้อราทางดินได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ ใช้ตัวนี้ในการปรับสภาพดินค่ะ บำรุงดินนะคะ แล้วก็บำรุงพืชของเราให้งามด้วยนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ โอ้โห กระถางนี้มาเต็มๆค่ะ นี่ ใบเหี่ยวเฉาเนี่ยใบเป็นเชื้อราค่ะ นี่ลำต้นเจออะไรบ้างนะคะ ลำต้นของเขาเนี่ยเจอทั้งเพลี้ยนะคะ นี่พวกไรแดงไรขาวเนี่ยโอ้โหมากันเยอะเลยค่ะ เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ มดหนอนแมลงเนี่ยมาเกาะกันเยอะเลย อันนี้ก็คือเคสหนักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเราก็ใช้สิ่งนี้นะคะ หนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆโรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปเลย ถ้าเป็นบอนสีเนี่ยก็คือไม่อยากให้ใช้เยอะนะ เราจะใช้แค่กระถางละ หนึ่งช้อนก็พอค่ะ นี่ โรยลงไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีเพลี้ยเกาะเยอะๆเนี่ย ก็ใส่ลงไปเลย ปัญหาที่สำคัญในการเกิดเพลี้ยนะคะ ก็คือเจ้าตัวมดค่ะ มดเนี่ยเขาจะนำตัวเพลี้ย มาเกาะกินแล้วก็โรยลงไปเลย นี่ โรยทิ้งไว้ในช่วงเช้า ในช่วงเย็นเนี่ยก็คือมารดน้ำตามได้เลยนะ แล้วเราจะใช้ห่างกันประมาณหนึ่งสัปดาห์ต่อครั้งนี้นะคะ มดก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ นี่ ก่อนที่เราจะใส่นะคะ เราก็พรวนดินให้เขานิดนึง ค่ะ พรวนดินเพื่อที่ว่า เอ่อ ดินก็จะ ร่วนซุยดีค่ะ เวลาที่เรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะได้ซึมผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว และก็จะส่งผลทำให้พืชของเรานะคะ รากพืชของเราเนี่ย เขาจะชอนชัยหาอาหารได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อเราพรวนดินเสร็จแล้ว เราก็ นำขี้เถ้าถ่าน มาโรยลงไปได้เลย ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ใส่อ้อมๆต้นบอนสีค่ะ นี่ ใส่ทิ้งไว้ตอนเช้า ตอนเย็นก็มารดน้ำได้ตามปกติค่ะ เพื่อป้องกันมด หนอน แมลงต่างๆที่จะมาทำลายต้นบอนสีของเราค่ะ นอกจากจะใส่ต้นบอนสีได้แล้วนะคะ เรายังสามารถนำไปใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ เพื่อนๆ ใส่ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ พี่แรมทดลองมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ เป็นมะเขือ เป็นผักต่างๆ เอ่อ เป็นถั่วฝักยาวนะคะ แตงกวา แตงล้าน ใช้ได้หมดเลยนะ พริกของใครไม่สวยนะคะ นี่มีลักษณะใบหงิกใบงอนะคะ เราก็ใช้สิ่งนี้โรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ โรยบางๆแบบเนี้ย เพราะว่าพวกเพลี้ยเนี่ยเขาจะมาเกาะกินที่ใต้ใบของพริกนะคะ อันนี้เป็นการเร่งให้พริกเนี่ยมีการติดดอกออกผลได้ดีด้วยด้วยนะ นี่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย คุณย่าคุณยายนะคะ คุณแม่เนี่ยเคยพาทำแบบนี้ค่ะ พี่แรมก็จำมาใช้ในปัจจุบันได้นะคะ นี่ นี่ขี้เถ้าถ่านนี่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราต้องใส่บางๆนะเพื่อนอย่าใส่เยอะนะ นี่โรยไว้แค่นี้ก็พอค่ะ แล้วพอโรยแล้วนะคะ ตอนเย็นน่ะก็มารดน้ำได้ตามปกตินะคะ ในสารซิลิก้าเนี่ยเขาจะมีความลื่นนะเพื่อนๆนี่ สังเกตได้ว่าเนี่ยเมื่อเวลาที่เราจับขี้เถ้าถ่านขึ้นมาเนี่ย เมื่อเราสัมผัสดูเนี่ยเขาจะมีความลื่นนะคะ นี่ เหมือนแป้งมันนะคะ เขาจะมีความลื่นๆ ในนี้เขาจะมีความพิเศษก็คือว่าเขาจะมีสารซิลิก้าอยู่ในนี้ สารซิลิก้าเนี่ยจะช่วยบำรุงพืช แต่เขาจะกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะคะ ก็คือมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเดียวกัน แต่ว่าเราสามารถนำมาปรับใช้กับพืชของเราได้ค่ะ พอถึงช่วงเย็นนะคะ เราก็มารดน้ำได้ตามปกติค่ะ ในขี้เถ้าถ่านเขาจะมีโพแทสเซียมอยู่ด้วยนะ ก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลได้ดีเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็ราดรดลงไปเลยนะคะ พวกหนอน พวกเอ่อเชื้อราต่างๆนะคะ ก็จะกำจัดได้ง่ายด้วยวิธีแบบนี้ค่ะ ก็จะส่งผลทำให้พืชของเราโตไว เขียวไว งามไว บอนสีนะคะ ก็จะสีสวย เพื่อนๆจ๋า หลังจากที่กระถางบอนสีกระถางนี้นะคะ เคยเจอปัญหา ก็คือเขาจะมีมดมีเพลี้ยมากัดนะคะ และที่สำคัญจะมีหนอนมากัดกินด้วยนะ ตอนนั้นนะคะ พี่แรมก็ใส่ขี้เถ้าถ่านลงไปนะคะ เป็นประจำนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ พี่แรมจะใส่อยู่สี่ครั้งนะ ประมาณหนึ่งเดือนก็จะทำให้เขาปรับสภาพดินนะคะ และที่สำคัญนะ เขาก็จะทำการกำจัดพวกมดหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆที่จะมาเกาะกินพืชของเราเนี่ย ก็คือใช้อยู่หนึ่งเดือนนะคะ แล้วตอนนี้ต้นพืชของเรานะคะ เนี่ยบอนสีของเรานะคะ ก็กลับมาสวยได้เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ในขี้เถ้าถ่านเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ นี่เห็นไหม ใบสวยค่ะ นี่ใบสวย โอ้โห ลายของเขานี่สวยมากเลยนะ นี่ต้นที่สำคัญนะ ต้นของเขาลำต้นแข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะพี่แรมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าแต่ละคลิปที่ทำมานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเรากันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ